ท่อมกับไอ้นี่เลย น้ำกระท่อมกับเต็มร้อยอุ้ย เจ๋วชิบหายแล้วไปไงล่ะหืมขอโทษหืม
เดี๋ยวจะบ้า
ขับรถมันจริงเลยวันนี้
เดี๋ยวก็บ้า
เฮ้ยเฮ้ยน้ำมันน้ำมันนี่หลายสูตรเหลือเกินที่ไปเดี๋ยวน้ำกระท่อมกับกาแฟมั่ง
เอา
เดี๋ยวเอ็มร้อยเดี๋ยวหลายสูตรแล้ว
เลยลูกพี่เมื่อวาน
ขับรถจะเป็นบ้าแล้วจะกระโดดตีลังกากลับหลังลงจากรถได้แล้วทุกวันนี้
ทำไมโดนกับบี้ตูดจังเลยล่ะ ใครต้องใครบี้ตูดจังพี่จะลงเรียนตัก
โอ้ยกูไปเหยียบ
นี่ไหน
เมื่อวานเนี่ยมีแต่พวกบี้กู
เหรอแล้วทำไมโอ้โหวางจานซิ่งเลยผู้ใหญ่ตักยังแซงไม่ได้เลยเมื่อวาน
ได้เอาแซงกูได้ดิแซงนั่งงานเลย
เหรอแซงนานอะไรเงี้ย
นั่งงานเลยจะจะถึงหน้างานแล้วก็เขามาโอ้ยแล้วก็มาทื่อมาแล้ว
อ๋อ
งานอะไรพอสิบเที่ยวพอสองแล้วสี่เที่ยว
เดี๋ยววันนี้มาถอดล้อนำครับ ล้อนำรวมไปแล้ว เดี๋ยวมาถอดล้อนำครับเจ้าคำ ถอดหัวอัดจระบีออกแล้วนะครับ
แกไม่เก็บอ่ะ
แล้วเจ้าแท็กออก แล้วเจ้าแท็กออกนะครับ
อีกแล้ว แกอะไร
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยต่อไปออกไปเร็วเลยเนี่ย
แล้วก็แท็กออกกันนะครับ แล้วก็จะดึงล้อนำออก ไปซื้อใหม่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ ไม่ต้องอันนี้ครับไม่ต้องตัด อันนี้เลยแท็กเลย
เสียเลย ทำทำอะไรไม่ได้กันทำทำอะไร ทำดีๆ
ฮะ
ทำดีไง
อะไร
เร็วแล้ว
รูจะระบีตรงป่ะ ตรงกับลูกพี่เปล่า
เอา
เอาไหม
<laughs> ปิดเลยนะ
เอาเลยไหม
ปิดเลยนะ
เร็วเลย พอ
เนี่ยเนี่ยคน
อ๋ออะไรยังไม่ได้เดินเลยมั้ง
<laughs>
เร็วเร็ว พอเร็วเร็ว
เคลียร์เคลียร์ไปด้านอันข้างมาก็ได้มั้งเคลียร์ไปข้างในอ่ะ
ลอกลอกไป
เออ เออ
เอาไปเลย
พอแล้วพอแล้วเดินหน้าไปเลย
ถอนนะถอน
เอาไงถอน น้อง อยู่นี่ เอาขอแป๊บนึง
อ๋อ
พอแล้ว
อีกอีกอีก
ฮะ
หน่อย
มันจะหลุดหรือเปล่า
พอ
ว้า
รอขอแป๊บนึง
เหมือนง่ายเลยว่ะ
นายเจมเข้าไปอีก
เฮ้ยผมหน่อย
เข้าไปอีกหน่อยเออพอ วาง
พอ โซ่โซ่
ก็
ต่ำป่ะ
ไม่ตามเราไม่ตามเราก็ได้
เวลาไม่มีโฟ เอาคันนี้ไปดีกว่ามีโฟ
ตีโมคันนี้ถ่ายแก
ไม่ว่างน่ะ
เราล่าดีกว่า
ทำไม
เออเดี๋ยวไปขับมาให้
เอาไปทำอะไรเราล่ะ
ฮะ
เอา
เอาไปทำอะไร
มานี่ดิ
ส่งคนพิการนั่งเลย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยพี่เดี๋ยวท้ายใกล้ท้าย
ทำอะไรอันเนี้ย
ฮะ
เร็วรู้ไปไหนอ่ะ
เขาเรียกทำอะไร
เปลี่ยนล้อนำเปลี่ยนล้อนำ เปลี่ยนล้อนำว่าไงครับ
กูเลยรู้แล้วมึงหมุนไปหมุนแล้วหมุนอีก
ผมหารูสองไงมันมีรูเดียว
ไม่รู้เดียวใช่ไหมกี่รู
ไม่รู้นึกว่ามีสามรู
กูทำท่าแย่ดีนะ
<laughs> พูดไปพูดไป
แล้วนี่เราหารูทำไมครับเอาโซ่ใส่เข้าไปทำไม
ฮะ เอาโซ่ตัวดึงออกตัว
อืม
เดี๋ยวกู ทั้งเป้าทั้งได้แนวเบ็ด
อ๋อ
อันนามาล่าใช่ไหมเดี๋ยวไปขับมา
วินต้องเอา โฟวินหลบก่อน
มา
ดูดูฝีมือนะครับฝีมือ
เอามามาไปดึงออกไป
<coughs> นี่นะครับ จะหลุดไหมนะ
เอา
ออกแล้วครับออกแล้ว
ไปไป ตรงนี้
มับ
ไปดึงไปเลย
รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ขาดปะ
ฮะ
ขาดปะ
โอ้เกียบขาด
เหยียบเหยียบ
เกียบขาดเลยเนี่ย โอ้รวมแบบอันนั้นเลยโอ้โหดูดิ
เราไปบลูทูธมากอ่ะ
เออ
ผมจะฟ้องผู้บริหารหลักของเรานะครับ
อาการหนักครับ
นี่แน่เลยเวลาพอเราเราเบรกนะ เออ
กำลังจะเอาล้อนำครับไป เปลี่ยนใหม่นะครับ
อ่าและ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 บิ๊กมันให้ตังค์
เดี๋ยวตอนใส่มาเจอกันอีกรอบครับ รอตอนใส่ครับ